เวลา 14:57 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 ประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง และ 108 ครั้ง ประจำปี 2561 ถึง 2565 ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 6 รวม 7 จังหวัดได้แก่ ขอนแก่น บึงกาฬ เลย สกลนคร หนองคาย หนองบัวลำภู และอุดรธานี มีผู้เข้ารับพระราชทาน 1,895 คน ประกอบด้วย พระสงฆ์รับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง 22 รูป และ 108 ครั้ง 7 รูป ผู้บริจาคโลหิต 100 ครั้ง รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 1 จำนวน 91 คน ผู้แทนหน่วยงานสนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ 14 คน ผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ 36 ครั้ง 1,598 คน และ 108 ครั้ง 163 คน การดำเนินงานบริการโลหิตในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 6 มีศักยภาพในการดำเนินงานแบบครบวงจร เป็นมาตรฐานเดียวกันกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สนับสนุนการจัดหาโลหิตที่มีคุณภาพ ปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานสากล ให้มีปริมาณเพียงพอแก่ความต้องการของผู้ป่วย ประกอบด้วยการรับบริจาคโลหิตทั้งในสถานที่และหน่วยเคลื่อนที่ การจ่ายโลหิตและส่วนประกอบโลหิต ให้บริการโรงพยาบาลในจังหวัดเครือข่าย 7 จังหวัด แต่ละปีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย สามารถจัดหาโลหิตได้4% ของประชากร โลหิตที่จัดหาได้ในส่วนกลาง ต้องส่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลทั่วประเทศ38%เนื่องจากการจัดหาโลหิตยังไม่สม่ำเสมอตลอดทั้งปี อีกทั้งมีผู้บริจาคโลหิตปีละ 1 ครั้งมากถึง67%แต่ผู้บริจาคโลหิตปีละ 4 ครั้งมีเพียง4% ในปี 2567 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ได้จัดโครงการให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever เป็นโครงการหลักประจำปี เพื่อเป็นกรอบดำเนินงานในการรณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก 3 เดือน หรือปีละ 4 ครั้งเพิ่มขึ้น เกิดการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน